ทุเรียนใบไหม้แดด ซันเบิร์น ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับช่วงนี้นะครับผมบอกเลยนะในพื้นที่ผมนะครับสภาพอากาศเนี่ยค่อนข้างแปรปรวนมากเลยนะลมก็แรงนะครับแดดก็จัดนะครับอากาศก็หนาวนะครบสูตรเลยนะครับซึ่งนะผมบอกเลยนะครับลักษณะอากาศแบบนี้นะครับมันจะส่งเสริมทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยเกิดอาการใบไหม้แดดนะครับหรือว่าอาการซันเบิร์นได้ง่ายนะแล้วก็ได้เยอะด้วยนะครับหลายๆแปลงนะครับเริ่มเจอปัญหาแล้วนะครับเกี่ยวกับอาการใบไหม้แดดซันเบิร์นนะซึ่งตัวผมเองนะผมก็มีเจอบ้างนะครับแต่ไม่เยอะนะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยนะครับแนะนำนะครับเกี่ยวกับอาการใบไหม้แดดซันเบิร์นนะครับซึ่งนะครับผมบอกเลยนะท่านควรที่จะศึกษานะครับเกี่ยวกับลักษณะอาการเริ่มต้นนะครับของอาการใบไหม้แดดหรืออาการซันเบิร์นเนี่ยมันเป็นยังไงนะเพราะถ้าท่านทราบนะครับแล้วท่านสำรวจเจอนะครับอาการเริ่มต้นมันก่อนนะครับท่านก็จะไปแก้ไขนะครับได้ทันการนะครับเพราะนะครับสำหรับใบที่เกิดอาการไหม้แดดนะครับหรือว่าใบที่เกิดอาการซันเบิร์นเนี่ยมันจะร่วงได้เร็วมากเลยนะลักษณะอาการของใบไหม้แดดนะครับมันก็จะมีรอยไหม้บริเวณกลางใบนะคือใบมันจะซีดๆเหลืองๆนะครับแล้วก็มันจะมีรอยไหม้นะครับเป็นดวงดวงสีน้ำตาลนะบริเวณกลางใบนะครับลักษณะอย่างนี้คืออาการใบไหม้แดดอันนี้คืออาการรุนแรงแล้วนะครับลักษณะแบบนี้นะบอกเลยนะครับใบมันจะเหลืองร่วงได้เร็วมากนะแบบนี้ไม่นานนะครับเดี๋ยวก็ร่วงนะครับ ถัดมานะครับผมจะให้ดูนะครับอาการเริ่มต้นของอาการใบไหม้แดดนะครับให้ท่านสังเกตเปรียบเทียบกับใบปกติดูนะซึ่งนะครับให้ท่านสังเกตดูเลยนะลักษณะใบนะครับที่เริ่มต้นมีอาการใบไหม้แดดนะท่านสังเกตดูบริเวณกลางใบนะครับเห็นไหมในรูปนะครับมันจะซีดเหลืองนะครับซึ่งถ้าเทียบดูกับใบปกติสีมันจะแตกต่างกันเลยนะอันเนี้ยง่ายๆนะครับแค่ท่านเดินผ่านๆดูนะครับท่านก็จะเห็นแล้วนะแล้วก็อาการใบไหม้แดดโดยส่วนมากแล้วนะครับจะเกิดในทิศตะวันตกเฉียงใต้นะทิศใต้ทิศตะวันตกอยู่ประมาณนี้นะครับให้ท่านเดินเฉียวๆต้นทุเรียนท่านดูในทิศนี้นะทิศใต้ทิศตะวันตกนะครับแล้วก็สังเกตดูใบนะครับถ้าใบของท่านเริ่มมีอาการซีดเหลืองนะแสดงว่ามันเริ่มมีอาการใบไหม้แดดแล้วนะครับสังเกตดูมันจะแตกต่างจากใบปกตินะใบปกตินะครับใบมันจะเขียวเสมอกันทั้งใบนะครับแล้วก็บริเวณเส้นกลางใบนะใบปกติเนี่ยเส้นกลางใบมันจะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับแต่ถ้ามันเริ่มมีอาการใบไหม้แดดนะครับเส้นกลางใบมันจะเป็นสีขาวๆเลยนะแล้วก็บริเวณขอบเส้นกลางใบนะบริเวณกลางใบอ่ะมันจะซีดเหลืองนะครับอันนี้คืออาการเริ่มต้นของใบไหม้แดดนะ ถ้าท่านไม่ปรับเปลี่ยนการดูแลนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีรอยไหม้นะครับบริเวณกลางใบเป็นสีน้ำตาลแบบนั้นนะแล้วใบมันก็จะร่วงเลยนะครับอันนี้คือลักษณะอาการนะท่านต้องแยกแยะให้ออกนะครับแล้วก็ผมได้เน้นย้ำไปเป็นประจำอยู่แล้วนะให้ท่านสำรวจต้นทุเรียนของท่านเป็นประจำนะครับก็อย่างที่แนะนำไปก่อนหน้านี้นะครับสำหรับอาการใบไหม้แดดนะให้ท่านเดินดูในทิศตะวันตกหรือทิศใต้นะอยู่ประมาณนั้นนะครับตะวันตกเฉียงใต้นะมันจะเกิดขึ้นแบบนั้นนะครับอันนี้คือลักษณะอาการนะครับของใบไหม้แดดนะถ้าท่านเห็นตั้งแต่อาการเริ่มต้นแล้วท่านไปปรับเปลี่ยนการดูแลเนี่ยมันก็จะหายได้นะครับถัดมานะครับผมจะพูดถึงสาเหตุนะว่าทำไมมันถึงเกิดอาการใบไหม้แดดได้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้กล่าวคร่าวๆไปแล้วนะครับเนื่องจากว่าสภาวะอากาศตอนนี้มันแปรปรวนมากนะครับลมแรงนะครับแดดจัดนะครับแล้วก็อากาศหนาวนะช่วงกลางคืนนะครับซึ่งทั้ง3ปัจจัยนี้นะครับมันจะส่งเสริมนะครับอาการใบไหม้แดดได้นะเพราะอะไรนะครับอย่างแรกเลยนะครับในสภาวะที่ลมแรงนะครับลมแรงเนี่ยมันจะทำให้ใบของเราเนี่ยคายน้ำมากขึ้นกว่าปกตินะพอใบคายน้ำมากขึ้นนะครับประกอบกับช่วงนี้อากาศหนาวนะครับอุณหภูมิกลางวันกับกลางคืนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะมันทำให้รากเนี่ยกินน้ำได้น้อยลงนะครับรากกินน้ำน้อยนะครับ ใบคายน้ำเยอะนะครับมันก็จะไปทำให้ใบของท่านเนี่ยแห้งนะครับก็คือสมดุลน้ำในใบมันน้อยนะพอสมดุลน้ำในใบมันน้อยนะครับแล้วไปเจอแดดจัดๆนะครับในช่วงบ่ายนะครับบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามประมาณนี้นะครับมันยิ่งทำให้ใบของท่านเนี่ยแห้งหนักเข้าไปอีกนะมันก็เลยจะเกิดอาการไหม้ได้นะครับนี่นะครับเป็นไหม ลมแรงทั้งวันเลยนะช่วงนี้นะครับให้ท่านเข้าไปบีบใบท่านดูได้เลยนะครับช่วงนี้นะที่ลมแรงๆแบบนี้นะใบของท่านจะบางนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นใบเขียวแบบนี้นะแต่ท่านมาบีบดูนี่รู้สึกได้เลยนะครับว่าใบมันบางนะครับแล้วช่วงเวลาอื่นเนี่ยมันจะเกิดอาการใบไหม้แดดได้ไหมนะครับจากประสบการณ์ในแปลงผมนะถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงหน้าแล้งที่แดดร้อนมากนะครับแดดร้อนกว่าช่วงหน้าหนาวอีกนะครับแต่ช่วงหน้าแล้งนะลมมันไม่แรงนะมันไม่มีลมนะครับมันทำให้ใบของเราเนี่ยคายน้ำปกติอยู่นะแดดจัดก็จริงนะครับแต่สมดุลน้ำในใบของเรามันยังดีอยู่ในช่วงหน้าแล้งนะเพราะฉะนั้นมันจะไม่เกิดอาการใบไหม้แดดนะครับใบไหม้แดดเนี่ยจากประสบการณ์ในแปลงผมเนี่ยถ้าปีไหนลมแรงนะครับแน่นอนเลยนะครับมักจะเกิดอาการใบไหม้แดดได้นะซึ่งก็เป็นช่วงนี้เลยนะครับช่วงที่ลมแรงๆแบบนี้เนี่ยเป็นได้เยอะนะเพราะฉะนั้นท่านต้องปรับเปลี่ยนวิธีการดูแลนะครับส่วนวิธีการแก้ไขนะครับผมก็ได้แนะนำไปแล้วนะถ้าท่านติดตามผมอยู่นะอย่างแรกเลยก็คือการคลุมดินนะครับการคลุมดินเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้อุณหภูมิดินของเราคงที่นะครับรากมันจะดูดน้ำได้มากขึ้นกว่าเราไม่คลุมดินนะอย่างที่สองเลยนะครับมันก็จะช่วยปลดปล่อยความชื้นนะครับเนื่องจากว่าช่วงลมแรงอากาศแห้งนะครับความชื้นมันก็จะต่ำนะครับการที่ลดน้ำนะครับให้ฟางมันเปียกนะครับพอฟางไปเจอแดดนะครับน้ำมันก็จะระเหยขึ้นมานะครับมันก็จะเพิ่มความชื้นอากาศในแปลงของท่านได้ด้วยนะอย่างแรกเลยนะคือให้ท่านคลุมดินนะครับ ส่วนวิธีการรดน้ำนะครับ ผมก็ได้แนะนำไปก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกันนะครับ ในช่วงอากาศแปรปรวนแบบนี้นะครับ ผมจะรดน้ำช่วงเช้าทุกวันนะ มากสลับน้อยนะครับ และท่านก็ควรไปวัดความชื้นดินเป็นประจำนะ ควบคุมความชื้นดินให้มันเหมาะสมนะครับ ผมแนะนำไปแล้วนะ ไม่ควรต่ำกว่า 60% นะครับ และก็ไม่ควรสูงเกิน 80% ติดต่อกันหลายวันนะครับ และนะครับหากนะครับท่านทำแล้วนะครับ คลุมดินแล้วนะครับ ปรับเปลี่ยนการรดน้ำมาเป็นรดน้ำช่วงเช้าทุกวันแล้วก็ยังมีอาการซันเบิร์นอยู่นะครับ ให้ท่านปรับเปลี่ยนการรดน้ำอีกนะครับ ปรับเปลี่ยนเป็นรดน้ำเช้าเย็นทุกวันนะ อันนี้ผมได้แนะนำไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ให้ท่านไปปรับนะ หรือนะครับท่านอาจจะใช้ยานะครับ ป้องกันซันเบิร์นนะครับ มาฉีดพ่นใบของท่านไว้ก็ได้นะ อันนี้มันมีขายแล้วนะในท้องตลาดนะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้นะ เนื่องจากว่าวิธีการที่ผมแนะนำไปนะครับ พอเราไปปรับเปลี่ยนแล้วนะครับ อาการใบไหม้แดดเนี่ยมันลดลงนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ใช้ยานะครับ ฉีดพ่นใบเพื่อป้องกันอาการซันเบิร์นนะ มันก็จะลดต้นทุนของท่านไปอีกนะครับ ไม่ต้องซื้อยาซันเบิร์นมาฉีดพ่นนะ แต่นะครับสำหรับท่านใดที่มีความจำเป็นนะ ท่านไม่คลุมดินนะ ท่านอาจจะซื้อยาป้องกันอาการซันเบิร์นมาฉีดพ่นก็ได้นะครับ ก็เน้นฉีดพ่นในทิศตะวันตกกับทิศใต้นะ เน้นทางฝั่งนู้นเลยนะครับ เพราะมันจะเกิดทางฝั่งนู้นเนี่ยเยอะนะ อันนี้คืออาการใบไหม้แดดซันเบิร์นนะครับ ซึ่งในสวนผมเองก็เจอเหมือนกันนะ แต่เจอไม่เยอะนะครับ เจอเป็นบางต้นนะครับ แล้วก็แนะนำอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับแปลงไหนที่ปลูกทุเรียนอยู่ในโซนที่ลมจัดๆจริง ๆนะครับ ให้ท่านทำแนวกันลมไว้ก็จะดีนะ แต่ในแปลงผมเนี่ยมันก็ไม่ได้จัดเยอะนะครับ เพราะมันมีป่าอยู่นะ มันอาจจะมีลมบ้างนะครับ แต่ไม่ได้แรงเยอะขนาดนั้นนะ ผมก็เลยไม่ได้ทำแนวกันลมไว้นะ ผมก็ใช้วิธีการคลุมดินปรับเปลี่ยนการรดน้ำนะครับ มันก็จะช่วยชะลอช่วยลดอาการใบไหม้แดดลงได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ